เรียนท่านค่ะเรียนท่านคณะกรรมการวันนี้ดิฉันจะขอนำเสนอผลงานวิจัยในชั้นเรียนเรื่องการพัฒนาบทเรียนออนไลน์ด้วยโปรแกรม Google Site เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ในรายวิชาการเมืองการปกครอง ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่ 1 สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลวิทยาลัยเทคโนโลยีชนะพลขันธ์นครราชสีมาภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ชื่อผู้วิจัยนางพนิพาเจริญวงศ์ครูผู้สอนหมวดวิชาสังคมศึกษา สถานศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีชนะพลขันธ์นครราชสีมาเลขที่ 77/1 หมู่ 4 ถนนมิตรภาพ ตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ปีที่ทำวิจัยเสร็จปีการศึกษา 2565 ประเภทวิจัย ประเภทที่ 1 วิจัยในชั้นเรียน วัตถุประสงค์ของการทำวิจัยคือ 1. วิเคราะห์ประสิทธิภาพการเรียนด้วยบทเรียนออนไลน์ในรายวิชาการเมืองการปกครอง 2. เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังการเรียนรู้ผ่านบทเรียนออนไลน์ด้วยโปรแกรม Google Site ในรายวิชาการเมืองการปกครอง 3. ศึกษาความพึงพอใจที่มีต่อบทเรียนออนไลน์ในรายวิชาการเมืองการปกครองของนักศึกษาระดับชั้น ปวส 1 ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 วิทยาลัยเทคโนโลยีชนะพลขันธ์นครราชสีมา กรอบแนวคิดในการวิจัย มุ่งศึกษาวิธีการจัดการเรียนการสอนบทเรียนออนไลน์ผ่านโปรแกรม Google Site เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาการเมืองการปกครอง ของนักศึกษาระดับชั้น ปวส 1 สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ซึ่งมีนักศึกษาด้วยกันทั้งหมด 12 คน ซึ่งจะประกอบไปด้วยตัวแปรต้นและตัวแปรตาม ตัวแปรต้นคือการจัดการเรียนการสอนผ่านบทเรียนออนไลน์ด้วยโปรแกรม Google Site ตัวแปรตามประกอบไปด้วย 1. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 2. เปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังจากการเรียนรู้ผ่านบทเรียนออนไลน์ 3. ศึกษาความพึงพอใจที่มีต่อบทเรียนออนไลน์ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลจากการนำเสนอผลการดำเนินการศึกษาวิจัยเรื่อง การพัฒนาบทเรียนออนไลน์ด้วยโปรแกรม Google Site เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ในรายวิชาการเมืองการปกครองของนักศึกษาระดับชั้น ปวส 1 จำนวน 12 คน สามารถวิเคราะห์ข้อมูลการดำเนินการวิจัยได้ดังนี้คือ 1. ตามตารางที่ 1 คือตารางวัดประสิทธิภาพของบทเรียนออนไลน์ตามเกณฑ์80%ประกอบไปด้วยประสิทธิภาพของกระบวนการเรียนรู้ก่อนเรียนและประสิทธิภาพผลลัพธ์ของการเรียนรู้หลังเรียน ผลจากการวิเคราะห์พบว่าการวัดประสิทธิภาพในการพัฒนาบทเรียนออนไลน์ด้วยโปรแกรม Google Site ในรายวิชาการเมืองการปกครอง ของนักศึกษาระดับชั้น ปวส 1 สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลจำนวน 12 คน มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 84.84 แสดงถึงประสิทธิภาพของกระบวนการเรียนรู้ด้วยบทเรียนออนไลน์ ก่อนเรียนเท่ากับ 12.18 หลังจากทำการสอนด้วยบทเรียนออนไลน์ ประสิทธิภาพผลลัพธ์ของการเรียนรู้ด้วยบทเรียนออนไลน์เท่ากับ 87.50 ดังนั้นการพัฒนาบทเรียนออนไลน์ด้วยโปรแกรม Google Site ในรายวิชาการเมืองการปกครองของนักศึกษา ระดับชั้น ปวส 1 สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลจำนวน 12 คน มีค่าสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้ ตารางที่ 2 ผลการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน จากการเรียนรู้บทเรียนออนไลน์ด้วยโปรแกรม Google Site พบว่ามีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้ร้อยละ 80 อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 3. ผลการศึกษาความพึงพอใจที่มีต่อบทเรียนออนไลน์โปรแกรม Google Site ในรายวิชาการเมืองการปกครองในภาพรวมพบว่านักศึกษามีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุดคิดเป็นร้อยละ 85.80 สรุปอภิปรายข้อเสนอแนะจากการวิจัยเรื่องการพัฒนาบทเรียนออนไลน์ด้วยโปรแกรม Google Site เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาการเมืองการปกครองของนักศึกษาระดับชั้น ปวส 1 สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้ คือบทเรียนออนไลน์ด้วยโปรแกรม Google Site ในรายวิชาการเมืองการปกครองและแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การวิจัยในครั้งนี้เป็นการวิจัยเชิงทดลอง ซึ่งผู้วิจัยใช้แบบบันทึกการมีส่วนร่วมของนักศึกษาทั้งหมด 12 คน โดยมีหัวข้อบันทึกดังนี้คือ 1. ประสิทธิภาพบทเรียนออนไลน์โดยโปรแกรม Google Site ในรายวิชาการเมืองการปกครองของนักศึกษาระดับชั้น ปวส 1 มีผลปรากฏว่าประสิทธิภาพตามเกณฑ์มาตรฐานร้อยละ 80 ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่ได้กำหนดไว้ 2. ผลการวิเคราะห์ความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการจัดการเรียนรู้ผ่านบทเรียนออนไลน์ด้วยโปรแกรม Google Site ในภาพรวมพบว่า นักศึกษามีความพึงพอใจอยู่ในระดับ มากคิดเป็นร้อยละ 85.80 ข้อเสนอแนะ ศึกษาวิธีการจัดการเรียนรู้รูปแบบต่างๆ อื่นๆที่หลากหลายเพื่อหาความแตกต่างของการเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษา ศึกษาวิธีการเรียนผ่านบทเรียนออนไลน์ด้วยโปรแกรม Google Site นำไปบูรณาการกับนักเรียนนักศึกษาในรายวิชาอื่นเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์มากยิ่งขึ้น 3. ควรพัฒนาต่อยอดบทเรียนออนไลน์ให้เป็นห้องเรียน Google Classroom เพื่อการบริหารจัดการชั้นเรียนเพื่อเก็บรวบรวมและระเบียบงานให้ได้โดยอัตโนมัติ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ขอบคุณค่ะ